อันนี้คือเว็บโหลดฟรีนะครับ ดาวน์โหลดฟรีที่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ แล้วก็ ถ้าไม่ฟรีก็จะเป็นพวกนี้นะครับเวียดนามฟิกอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้ก็โหลดได้นะครับโหลดในเว็บผมก็ได้ นะครับถ้าเจอนะฮะแต่ว่าถ้าไม่เจอก็ ขอมาได้นะครับ อันนี้ผมก็จะโหลดให้ได้นะครับ อันไหนที่ผมเป็นสมาชิกอยู่นะครับผมโหลดให้ได้นะครับแต่อันไหนที่ ไม่ได้เป็นนะครับก็โหลดไม่ได้เหมือนกันนะครับอาจจะต้องเสียเงินซื้อกันตรงนั้น นะครับ อันนี้ก็ นะครับก็โหลดมานะครับเพราะฉะนั้นในหลายๆเว็บนะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ มันก็จะมีงานมีข้อมูลมีอะไรเพิ่มเติมสำคัญสำคัญนะครับ อันนี้ก็จะเป็น board view นะครับก็จะมี board view นะครับเราก็สามารถโหลด board view มาได้นะครับ เดี๋ยวเรื่องของการใช้งานตัว พวก board view พวกอะไรก็เดี๋ยวเราก็ว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าในส่วนของตรงนี้ก็ มันต้องใช้แอปนะฮะต้องใช้โปรแกรมที่สำหรับเปิดนะครับตัว board view นะครับก็เดี๋ยวไป แนะนำอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็ ถ้าใคร อยากโหลดตัวไหนก็ลองดูนะครับ แรกๆมันอาจจะยากนะครับแต่ว่ามันจะมี หลายๆเว็บนะครับ S Manual ตรงนี้ก็โหลดได้นะครับโหลดฟรี นะครับหลายๆเว็บให้โหลดฟรีนะฮะ ก็ลองดูนะครับ คลิกเข้าไปมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับอย่างเช่นเว็บนี้นะฮะเราก็คลิกดาวน์โหลดได้เลย นะครับอันนี้ก็โหลดได้เลยนะครับ ปึ๊บโหลดเสร็จก็เรียบร้อยนะครับก็สามารถจะเอา ตรงนี้ไปใช้ในงานซ่อมได้นะครับ แต่ถ้าเวลาเราหาเนี่ยนะครับบางที เวลาเราหาโดยที่ไม่ใช้พวก PartBoard นะครับเป็นคำค้นเนี่ยนะครับบางทีเวลาเราพิมพ์เนี่ยนะครับอย่างเช่น Acer นะครับ สมมุตินะฮะ Acer นะครับ 4736นะครับพิมพ์เข้าไปนะครับ มันก็จะไปโผล่นะครับโผล่พวกขายโน้ตบุ๊กบ้างอะไรบ้างนะครับรูปภาพ นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานขายอะไรซะส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นมันจะพาเราไปค่อนข้างไกลจากสิ่งที่เราต้องการนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปพวกงานขายนั่นแหละนะครับ เรื่องสเปคบ้างอะไรบ้างนะครับอุปกรณ์ ต่อพ่วงนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่า ของเราเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เราเน้นไปที่เมนบอร์ดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ พิมพ์เกี่ยวกับ part board เข้าไปโดยตรงได้เลยนะครับ มันจะตรง นะครับ แล้วก็ชัวร์ที่สุดนะครับ คราวนี้ก็มาดู ตัวอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ นะครับถ้าเราดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็น PartBoard ไหมเอ่ยนะครับ พาร์ทบอร์ดอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ PartBoard นะครับ พาร์ทบอร์ด นะครับ 09920-3 นะครับ JE 40นะครับ CP นะครับ MB นะครับนั้นนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ สูตรเดิมเลยนะครับ ก็ ถาม Google นะครับ มันจะง่ายสุดนะครับ อย่างเช่นเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ จริงๆก็คือเป็น 4750 นะครับ Acer 4750 นะครับ สมมุตินะฮะเวลาเราพิมพ์ห้วนๆแบบนี้ นะครับ สิ่งที่เราได้นะครับ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ ขาย โน้ตบุ๊กมือ 1 มือ 2 อะไรอย่างนี้ นะครับ ซึ่งมันจะไม่ตรงกับ ในสิ่งที่เราต้องการใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราสมมุติเราพิมพ์ต่อท้ายเข้าไป นิดนึงนะครับคำว่า Schematic เข้าไปปุ๊บนะครับ มันจะเริ่มเข้ามาแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่สามารถจะช่วยให้ เราเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นคำค้นนะครับพิมพ์ Schematic เข้าไปเพื่อที่เราจะไป ดาวน์โหลดในส่วนของ Schematic นะครับเห็นไหมครับ Acer 4750 นะครับ มันก็จะบอกว่า Wistron นะครับ JE40HR นะครับ 102674 Laptop Schematic นะครับ เราก็คลิกตรงนี้เพื่อดาวน์โหลดนะครับ ของฟรีก็มีในโลกนะครับ มีนะครับ แต่ก็ไปหาให้เจอนะครับ ตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็ แต่ว่าดูดีๆนิดดูตรงนี้ให้ดีนิดนึงนะครับ เรื่องของ part นะครับ ถ้ามันไม่ตรงกันเนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่ตรงกันนะครับ มันหมายถึงมันคนละ resolution หรือว่า ตัวอุปกรณ์เนี่ยนะครับ มันก็จะต่างกันนะครับ อาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับ อย่างเช่น part ตัวนี้ CPU Core i5 อย่างเงี้ย part ต่างกันขีด 2 หรือขีด1เนี่ยอาจจะเป็น อีก Core i หนึ่งก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็อาจจะแตกต่างกันเรื่องของ CPU นะครับ ตรงนี้เรื่องของสเปค เรื่องของแรม เรื่องอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ดูนะครับ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น part นะครับ part เดียวกันเนี่ยนะครับ เราก็เอามาใช้ในการอ้างอิงวงจรได้ นะครับ เอามาใช้ในงานซ่อมได้นะครับ แรกๆก็ดูวงจรนะครับ พอหลังๆก็ พอเราคุ้นชินกับงานซ่อมแล้วเนี่ยนะครับ ก็แทบจะไม่ต้องดูเลยก็ได้นะครับ เวลาเราซ่อม รูปๆคำๆนะครับ เดี๋ยวก็เจอตัวเสียนะครับ <laughs> นะครับ ไอตัวนี้ก็นะครับ JE 40นะฮะ 40 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น HRMB นะครับ 10267-4 นะครับ พวกตระกูล JE นะครับ พวกนี้ก็จะเป็น บอร์ดนะครับ บอร์ดของ Wistron Corporation นะครับ เป็น ก็จะเป็น part แบบนี้นะครับ เวลาเราค้นนะครับ เราก็มาดูตรงใช้คำค้นตรงนี้ นะครับ เพื่อไป หานะครับ Schematic BIOS หรือว่า Board View ได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับก็ ตัวนี้เป็น Acer นะครับ Acer พิมพ์นิยมนะครับ 4349 พิมพ์นิยมเสียนะครับ ตัวนี้ก็จะ ดู part นะฮะ PartBoard นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ part เต็มๆของมันเนี่ยนะครับ DA0 ZQR MB 640นะครับRevolution C นะครับ Revolution C นะครับ แต่เวลาเราหาเนี่ยนะครับเราจะดูสั้นๆก็ได้นะครับ ZQR นะครับ ZQR นะครับ โมเดล ZQR เวลาเรา ใช้ นะครับ เวลาเราหาใช่ไหมครับ ก็พิมพ์เข้าไปนะครับ พิมพ์ผิดนะครับ ZQR นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ นะครับ อันนี้คือ part เต็มๆนะครับ DA0 นะครับ ZQR ZQR MB 640นะครับ Acer Aspire 4349 นะครับ เราจะซ่อมตัวนี้นะครับ เราก็เข้าเว็บมันนะครับ อันนี้เว็บไม่แน่ใจมันเป็นอะไรนะครับ เป็นที่เครื่องผมหรือว่าเป็นที่เว็บ นะครับ หน้าตามันแปลกๆนะครับ ก็นะครับ ผมอ่านภาษาเวียดนามได้นะครับ มันให้คลิกเมื่อกี้แหละนะครับ <laughs> ผมก็คลิกมาก็เปิดมานะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวนะครับ เราลอง หาดูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ หาเป็นนะครับ มันไม่ยากหรอกนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะบางคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ อาจจะยังไม่เคยทำแค่นั้น นะครับ ตัวนี้ก็เป็นบอร์ด Quanta Computer นะครับ ออกแบบโดยบริษัท Quanta Computer นะครับ ก็ใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า ZQR นะครับ อันนี้ก็บอร์ดมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น บอร์ดอะไรไม่รู้นะครับ Acer นะครับ Acer อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เราก็ไปดูนะครับ PartBoard มัน นะครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันรุ่นอะไรนะครับ เจอแล้วนะครับ PartBoard LA 5681P นะครับ อันนี้ก็คือ PartBoard นะครับ LA 5681P นะครับ เราก็ใช้คำค้นแค่นี้ก็ได้นะครับ เอาแค่นี้ก็ได้นะครับ ปึ๊บนะครับ อยากหา Schematic เราก็พิมพ์ Schematic ต่อท้าย หรืออยากหา BIOS เราก็พิมพ์ BIOS ต่อท้ายไปใน Google นะครับ เวลาหามันก็จะ รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ LA นะครับ ขีด 5681P นะครับ ต้องการเลยครับ Schematic ปึ๊บเข้าไปนะครับ ก็ มันมีทั้งเว็บเสียเงินนะครับ อันนี้เว็บเสียเงินนะครับ อันนี้เว็บที่ฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเสียเงินเราก็โหลดเว็บฟรี นะครับ ก็2เว็บนี้ก็จะค่อนข้างจะฟรีเยอะนะครับ มีฟรีเยอะเลยนะครับ Acer 4740 นะครับ อันนี้หลายคนชอบถามนะครับ ไปโหลดที่ไหนนะครับ ก็โหลดที่นี่แหละนะครับ โหลดที่นี่คือโหลดของฟรีนะครับ จาก Google นี่แหละนะครับ มันก็ ขึ้นมาให้นะครับ อันนี้ก็เป็นบอร์ด Compal นะฮะ อันนี้บอร์ด Compal นะครับ Compal Electronic นะครับ อันนี้เป็น Acer 4740 นะครับ หรือจะโหลดอีกเว็บหนึ่งก็ได้นะครับ ก็อันนี้แล้วแต่โหลดใครจะโหลดนะครับ โหลดเว็บไหน แต่ว่าเว็บส่วนใหญ่นะครับ บางเว็บมันก็เสียเงินนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> ก็ต้องเลือกเอานะครับ ก็ต้องหาดูนะครับ อย่างเว็บนี้อันนี้ก็ฟรีนะครับ ฟรีก็ ตึงๆนะครับ อันนี้ก็โหลดได้นะครับ ก็ไฟล์ตัวเดียวกันนะครับ ไฟล์ตัวเดียวกันนะครับ ปึ้งนะครับ จริงๆ พวกนี้เป็น confidential นะครับ เป็นเอกสารสำคัญนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะ มีให้ดาวน์โหลดนะครับ ในเว็บดาวน์โหลดทั่วไปนะครับ อันนี้ใครอยากสมัครสมาชิกสมัครเพื่อรับ สิทธิประโยชน์นู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ อันนี้เราพูดถึงเรื่องของ PartBoard นะครับ อันนี้ EA นะครับ EA 40นะครับ HWMB 12243-3 นะครับ อันนี้คือ PartBoard อยากรู้รุ่นไหนก็ไป ค้นใน Google ดูนะครับ อันนี้ก็ นะฮะ อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ PartBoard ก็คือนะครับ DAK ตัวนี้นะครับ อันนี้เวลาไปค้นก็ใช้คำค้นนะครับ โดยใช้โค้ดตัวนี้นะครับ อันนี้ นะครับ ก็โค้ดนี้นะครับ อันนี้นะฮะ 09244 นะครับ -1 นะครับ LA 14 นะครับ this mainboard นะครับอันนี้เป็น Sony นะครับ Sony MBX นะครับ 270 นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ Sony นะครับ MBX 270 อันนี้ก็ใช้คำตรงนี้นะครับ 605 นะครับ 605 นะครับ A 0 A 2278101 MB A 02 นะครับ อันนี้ผมเองก็ไม่เคยจำหรอกนะครับ <laughs> ว่าโค้ดนี้มันเป็นของรุ่นนู้นรุ่นนี้นะครับจำไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ผมยกมาให้นะครับ ผมยกตัวอย่างผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง นะครับ แต่หลักๆเลยนะครับ ผมก็จะสรุปไว้ในเอกสารตัวนี้นะครับ PartBoard นะครับ ก็ลองไปดูนะครับ